เริ่มวิดีโอด้วยภาพรถ Suzuki Jimny สมัยใหม่คัต่อันสวยงามพร้อมเสียงเพลง Energetic สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ชมทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ในตำนานอย่าง Maruti Gypsy รุ่นปี 2026 กันครับ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดที่รวบรวมได้ รถคันนี้ยังคงรักษาคาแรคเตอร์แห่งการผจญภัยไว้อย่างเต็มเปี่ยม Maruti Gypsy 2026 นี้ยังคงเป็นรถออฟโรดขนาดกระทัดรัดที่มีพื้นฐานมาจาก Suzuki Jimny Sierra ที่เราเห็นในงาน Bangkok Auto Salon 2022 นั่นเองครับ สำหรับจุดเด่นของ Gypsy รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง พร้อมสำหรับการอัปเกรดและปรับแต่งอย่างที่เราคุ้นเคย ซึ่งการแต่งแนวออฟโรดแบบที่นิยมในออสเตรเลียโดยใช้ชุดแต่งจาก Ironman 4x4 ก็ยังเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับรถตระกูลนี้ ทำให้เรามั่นใจได้ว่า Gypsy 2026 จะเป็นแคนดิเดตที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนรักการผจญภัยแน่นอน ในแง่ของดีไซน์คาดว่า Maruti Gypsy 2026 จะยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้อย่างเหนียวแน่น คือตัวถังขนาดกระทัดรัด 2 ประตูกับหน้าตาทรงสี่เหลี่ยมที่ดูเท่และเป็นมิตร ซึ่งเป็นการออกแบบที่timeless จริง ๆ ครับ และที่สำคัญมันยังคงเป็นรถที่วางเครื่องยนต์ด้านหน้า มีระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกใช้งานตามความต้องการ เหมาะสมกับทุกสภาพถนนทั้งในเมืองและนอกเส้นทาง แม้ว่าข้อมูลสเปคเครื่องยนต์อย่างเป็นทางการของรุ่น 2026 จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเต็มรูปแบบ แต่จากรุ่นก่อนหน้าที่เรารู้จักกันดี Gypsy มักจะใช้เครื่องยนต์ที่ประหยัดและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเทคโนโลยีในรุ่นใหม่ก็น่าจะมีการพัฒนาที่ก้าวล้ำมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดในยุคที่น้ำมันราคาไม่คงที่ หนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนตั้งตารอคงหนีไม่พ้นความสามารถในการปรับแต่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของ Gypsy ครับ เราอาจได้เห็นการอัปเกรด GVM Gross Vehicle Mass เพื่อเพิ่มความสามารถในการบรรทุกและสมรรถนะโดยรวม ทำให้มันพร้อมรับน้ำหนักขององค์การปรับแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อ ยางขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์เสริมสำหรับการท่องธรรมชาติ และสำหรับคอรถแต่งแล้วไอเทมต้องห้ามพลาดอย่างชุดแต่งบอดี้คิทสไตล์ Wide Body ก็อาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ Gypsy 2026 ครับ ซึ่งจะเพิ่มความดุดันและทรงพลังให้รถคันโปรดของคุณเหมือนอย่างที่เห็นในงาน Bangkok Auto Salon แถมยังช่วยเพิ่มระยะช่วงล่างให้เหมาะสมกับการติดตั้งล้อและยางขนาดใหญ่ขึ้น